สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Channel Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนะครับ วันนี้มารีวิวรถ Wildtrak สี่คูณสี่ เจ๋งๆ กันอีกแล้วนะครับ แต่งอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวก็พาดูครับ นะครับ คันนี้นะ Wildtrak ตัวท็อปสุดนะครับ สี่คูณสี่ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาทครับ สีขาวมุกนะ การตกแต่งของรถคันนี้นะครับ ลูกค้าก็เพิ่มใส่เข้าไปเลยก็คือเรื่องของสกู๊ปทรงฟิตด้านบนนั่นเองนะครับ ใช้เป็นตัวแรดนะ สีขาวนะครับ ตัดกับตัวพื้นที่เป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับ เข้ากันแล้วก็มีความสวยงามนะ เหมาะกับตัวรถที่เป็นสีขาว กระจังหน้าก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะฮะ ลูกค้าเน้นสีขาวตัดดำนะ แล้วก็ใส่ไฟทับทิมนะครับ หรือไฟสิวแล้วแต่เรียกได้เลยนะ สามจุดใส่เข้าไป ตัวไฟหน้านะครับ เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี อยู่แล้วนะ ตัวไฟ Matrix ก็เป็นไฟอัจฉริยะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ เปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ เพิ่มรัศมีวงเลี้ยวหันตามวงเลี้ยวนะเปิดปิดไฟที่แยงตาในรถฝั่งตรงข้ามนะครับ สามารถทำงานให้ได้ทั้งหมดเป็นไฟอัจฉริยะรุ่นใหม่ระบบใหม่เลย แล้วก็ติดครอบไฟหน้าเข้าไปนะครับ สีดำนะ เพื่อให้ตัวคิ้วหรือว่าตัวไฟเนี่ย เขาเรียกว่ามีความคมเข้มมากขึ้นนั่นเองครับ ด้านล่างของตัวรถนะครับ เป็นชุดเดิมของตัวรถมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวกันชนนะ ไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ กล่องเรดาร์ตรงกลางที่เป็น Adaptive Cruise Control รองรับเรื่องของการทำงานที่เป็น Stop and Go นะครับ แล้วก็เรื่องของ Lane Keep ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะ เป็นครั้งแรกในวงการกระบะนะครับ ที่ให้ระบบเรื่องของ Cruise Control แล้วก็ Lane Keep ต่างๆ ที่มีระบบ Auto Centering มาให้นะฮะ ครั้งแรกในวงการกระบะของบ้านเราเลย จุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านข้างครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ ใส่ซุ้มล้อนะครับ หก นิ้วหมุดเงินนะ ติดตั้งเข้าไปตัวนี้ความสูงของตัวรถยกขึ้น หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวแม็กเดิมเป็นแม็กสิบแปด ก็เปลี่ยนออกเป็นแม็กยี่สิบ มาเวลขีดแดงครับ ใส่ยาง Monster เอ ที ตัวนี้เข้าไปนะฮะ ก็ทำให้เพิ่มความสวยงามของตัวรถมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็การขับขี่นะ ก็ยังคงเป็นการขับขี่ที่ดีแล้วก็สนุกสนานนะครับ กับช่วงล่างตัวใหม่โช้ค monotube นะครับ ปีกนกตัวใหม่ของตัว Ford Next Generation ครับ มาที่ตัวกระจกนะครับ กระจกตัวใหม่ของตัว Wildtrak ก็จะเป็นสี Meteor Grey แบบนี้นะ พร้อมตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับแล้วก็ก็มีการติดตั้งในเรื่องของคิ้วกันสาดนะครับ เข้าไปแล้วก็เบ้ารองมือเปิดสีดำนะ ตัวอักษร Ranger สีแดงครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์คาดเป็นคำว่า Ranger เข้าไปครับ บันไดข้างเปลี่ยนออกนะ ของเดิมมาออกไปนะครับ แล้วใส่เป็นตัวฮิตเลยก็คือตัว Hamer นั่นเองนะครับ บันไดเหล็ก Hamer ตัวนี้มีไฟส่องใต้พื้นให้ด้วยนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยสวยงามแล้วก็เท่มากๆครับ มาที่ส่วนด้านท้ายของตัวรถครับ sport bar ตัวใหม่นะ ดีไซน์ของตัว Wildtrak นะครับ ก็จะมีเว้นช่องเอาไว้ให้นะสามารถที่จะมัดของผูกของได้ง่ายดายมากขึ้นนะครับ ในตัว sport bar ก็ดีไซน์อุปกรณ์ต่างๆ ก็มีความแข็งแรงครับ คิ้วล้อนะฮะด้านหลังก็ติดตั้งเข้ามาเหมือนด้านหน้านะ หก นิ้วหมุดเงินนะครับ สติกเกอร์ Ranger นะครับ เป็นรอยเหมือนกับตัวกรงเล็บนั่นเองนะ ตัวอักษรสีดำรอยสีดำตัดกับตัวรถสีขาวครับ แล้วก็ ตัวไฟนะ ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี Set อยู่แล้วนะครับ Signature ของรุ่น สี่คูณสี่ แล้วก็ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปครับ ในตัวของตัวด้านข้างฝั่งนี้นะฮะ ในส่วนท้ายของตัวกระบะนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าติดตัวกาบฝาท้ายเข้าไปนะฮะเว้นโลโก้ตัวหนังสือให้เป็น Ford สีขาวนะ แล้วก็คำว่า Ranger ด้านล่างนะครับ ติดสติกเกอร์สีดำเข้าไปนะ ก็เป็นดำตัดขาวตามคอนเซปต์ของลูกค้านะครับ ก็ทำให้ Wildtrak สี่คูณสี่ คนนี้นะครับ มีความสวยงามแล้วก็มีความเท่มากยิ่งขึ้นครับ กันชนท้ายก็เปลี่ยนใหม่นะ ใช้เป็น Hamer Set แน่นอนนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ที่ผลิตมาสำหรับรุ่น Wildtrak Next Generation นะครับ Hamer ก็ทำออกมาแล้วตรงรุ่นเรียบร้อยนะครับ ในตัวของตัวกันชนท้าย Hamer เนี่ยก็จะมีเรื่องของไฟหรี่ไฟถอยที่เป็น Spotlight แอล อี ดี หก ดวงนะครับ แล้วก็ใส่ตัวปากนกแก้วมาด้วยนะ แล้วก็หูลากจูงโอเมก้าสีแดงนะครับ สามารถลากจูงได้สูงสุดถึง สามจุดห้า ตันด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเข้ามาครบเซตคำว่า Hamer กับรถคันนี้นะ ดูดีแล้วก็สวยมากๆครับนะส่วนของภายในนะครับ Wildtrak รุ่นใหม่ก็บุเป็นหนังนะ เดินด้วยด้ายสีส้มมาให้แล้วนะครับ อุปกรณ์ต่างๆในการสั่งงานเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นลงไฟฟ้าออโต้คู่หน้านะ พับกระจกต่างๆ ใช้ระบบไฟฟ้าหมดเลย แล้วก็การเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ก็ใช้เป็นปุ่มเดียวกับตัวล็อกประตูนั่นเอง จะปลดฝาถังน้ำมันก็กดตัวนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันก็สามารถเปิดได้แล้ว ในเรื่องของระบบไฟแน่นอนครับ Matrix แอล อี ดี นะ ระบบออโต้นะครับฟูมซูมทุกฟังก์ชันนะฮะ เลื่อนมาที่ตัว A ง่ายๆเลยนะครับ การปรับไฟของ Ford ก็อยู่ที่ปุ่มตัวนี้ เพิ่มความสว่างนะครับ ลดความสว่างของตัวหน้าจอก็สามารถกดได้นะฮะที่ปุ่มรูปนาฬิกาและมีสัญลักษณ์บวกลบนั่นเอง มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะที่วางแก้วนะครับ ให้สองฝั่งเลยนะ เด้งออกมาแบบนี้นะครับ มีให้ใน Wildtrak นะ แล้วก็ตัวเรื่องของ Start ตัวใหม่เป็น Push Start ครับ รองรับกับกุญแจ Keyless Entry นั่นเอง พวงมาลัยครับ ตัวพวงมาลัยก็เป็น power ไฟฟ้าครับนะฮะเพื่อผ่อนแรงนะ ปรับ multi function ต่างๆ ที่ตัวหน้าจอของตัวรถได้เลย หน้าปัดเรือนไมล์ครับ ก็เป็นหน้าปัดเขาเรียกว่า Full Digital นั่นเองนะครับ ในตัวนี้นะขนาด สิบ นิ้ว ก็สังเกตได้ง่ายครับ มีสีสันที่สวยงามปรับฟังก์ชันโหมดต่างๆ ในการทำงานนะครับ เป็นครั้งแรกในวงการกระบะที่ให้หน้าจอที่เป็น Full Digital แบบนี้นะครับ การปรับค่าต่างๆ ตั้งค่าต่างๆ ก็ทำได้ที่พวงมาลัยที่เป็น multi function แบบนี้นะครับนี่ แล้วก็สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ในเรื่องของพวงมาลัย มาดูกันที่ตัวเบาะรถครับ เบาะรถเป็นเบาะหนังอยู่แล้วครับแน่นอนตัวนี้นะ เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ปรับ แปด ทิศทางนะ เดินหน้าถอยหลังขึ้นลงพนักพิงดันหลังต่างๆนะครับทำได้ที่ตัวเบาะข้าง ตัวเบาะเองก็ตัดเย็บมาอย่างดีนะครับ เป็นงานที่เนียบมากๆนะ หนังเดินด้ายเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็คำว่า Wildtrak นี่ฮะ เป็นเอกลักษณ์นะ สัญลักษณ์นะครับ อันนี้เป็นเบาะมาจากโรงงานเลยนะครับ ให้ทั้งคู่หน้านะคำว่า Wildtrak นี่ให้แบบนี้หมดเลยนะครับ ในเรื่องของหน้าจอ เรื่องของตัวหน้าจอกลางเองนะครับ ก็เป็น Sync โฟร์ เอ นะขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ นี่จอใหญ่มากๆนะฮะไม่มีกระบะตัวไหนนะครับที่ให้จอใหญ่แบบนี้ รองรับการใช้งานแบบ wireless ด้วยนะ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ไม่ต้องเชื่อมสายนะ ต่อ wireless ได้เลย การปรับค่าต่างๆของตัวรถ ควบคุมตั้งค่าก็ทำได้ที่ตัวหน้าจอง่ายๆแบบนี้นะครับ touch screen เป็น capacitive แตะได้ง่ายมากๆ แล้วก็ในเรื่องของแอร์ก็เป็น auto นะครับปรับปรับที่หน้าจอก็ได้ ปรับที่ตัว control ใต้หน้าจอก็ได้นะครับ การชาร์จโทรศัพท์ต่างๆ ก็เป็น wireless charger นะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีสอง Type ให้นะฮะ Type C Type A ต่างๆนะครับ มี Type ให้ครบครันในการ ชาร์จมือถือนั่นเอง ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้สิบ speed นะในรุ่นนี้นะ ปรับเกียร์ M ได้เล่น manual ปรับขึ้นลงได้ที่หัวเกียร์นะครับ ก็ช่วยในการขึ้นเขาลงเขาได้สะดวกมากขึ้น ตัวเบรกก็เป็นเบรกแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ในรุ่นของ Wildtrak นะให้ไฟฟ้าหมดเลย ในรุ่น สี่คูณสี่ ที่เพิ่มเข้ามาครับ ก็เรื่องของการปรับระบบขับเคลื่อน Shift on the Fly นะครับ ก็คือสามารถปรับที่ปุ่มตัวนี้เลยสอง High สี่ High นะครับสี่ Low ก็ปรับปิดจิ้มเป็นสวิตช์ไฟฟ้าปรับได้ง่ายๆ แล้วก็เรื่องของโหมดการขับขี่ครับเนี่ย Drive Mode นะครับปรับได้อีก หก โหมดผ่านตัวสวิตช์หัวเกียร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ หมุนปรับได้เลย มีโหมดปกติครับ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นนะครับ โหมดโคลนและร่อง แล้วก็อันสุดท้ายโหมดทรายนั่นเองนะครับ ที่เพิ่มเติมในการทำงานและการขับขี่ของ Ford Next Generation ที่เป็นรุ่น สี่คูณสี่ ครับ แล้วก็ตัวปุ่มยาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าแผงหน้าจอออฟโรดนะครับ หลังจากที่เรากดแล้วมันก็จะไปโชว์ที่ตัวหน้าจอกลางนั่นเอง กดโหมดขับ สี่ แบบนี้แล้วนะครับ เป็นก็จะขึ้นตัวนี้เลย มีguideline ของตัวล้อนะครับ แล้วก็ในการกดสวิตช์สองอันที่เป็นสีขาวๆนะครับ ก็คือปรับพวกเรื่องของ diff lock ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบช่วยลงทางลาดชัน เป็นสวิตช์ไฟฟ้าปรับที่ตัวหน้าจอแบบนี้นะครับ ปรับง่ายๆ แค่กดตัวสวิตช์ที่เป็นแผงยาวๆนะครับ เพื่อเข้าสู่ออฟโรดโหมดนั่นเอง เวลาจะปิดนะครับ ก็แค่กดตัวนี้อีกหนึ่งทีนั่นเองอ่านะครับ ตัว P ที่เห็นเขาเรียกว่าก็เป็นเรื่องของอ่าเปิดปิดสัญญาณเซ็นเซอร์นะครับ parking ด้านหน้าและด้านหลังนั่นเอง นี่คือภายในนะครับของตัว Ford Wildtrak Next Generation นะครับ แล้วก็จบแล้วนะครับกับ Wildtrak นะ สี่คูณสี่ สีขาวมุกคันนี้นะครับ มีการตกแต่งที่สวยงามนะ ลูกค้าอยากได้รถ Ford นะครับ สนใจ Wildtrak สี่คูณสี่ หรือรุ่นอื่นๆ ก็ติดต่อก๊อฟมาได้เลยครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ นะครับก๊อฟตะวันยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าต่างๆนะ ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลย แล้วก็อย่าลืมครับก่อนจากกันไปนะ กดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ของคลิปของก๊อฟในช่องของก๊อฟให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อไปนะครับ ในการที่จะดูรถสวยๆแบบนี้ให้กับแฟนๆทุกคนครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย